Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาพอจับมือหนึ่งครับ
สวดมนต์อยู่หัวน้อง
พอกับลูกพอกันเลย
บัดทายกับตัวจริงบ่คือกันเลยบัดทายเอาจังซี่ ตัวจริงพร้อมกว่า
ตัวเล็กนิดเดียว
พร้อม
เนี่ยพวกนี้คือจะได้การแบบนิดเดียว
หอมมากเลยนะ
พวกขนมมาสดมากอะ
ลากตู้ลำโพงมาแล้วนะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปถ่ายนี่กับลูกนี่เด้อถ่ายคนนี้เด้อ
เอาลูก ให้ลูกเขาโฮมแม่ตากแดด
เนาะให้ลูกเขาโฮมแน่ลูกหนาดำ <laughs> ลูกสิแล
ช่วงนี้แดดจ้าด้วย
เออ คุณแม่เอาลูกคุณลูกเอาคุณ แม่เอาคุณลูกเขาโฮมแน่
บ่ทันให้จ่ายค่าเต็มเด้อผู้ใดบ่เข้ามานั่ง
อืม
ต้องมาโดนมาก่อน
มาอยู่กรุงเทพหลายมา
ที่
สั่งเดือนที่แล้วค่ะ
มาเลี้ยงไปนั่งเต้นพ่อจะ
ไม่มีโอกาส
บ่ทันให้จ่ายค่าเต้นเอาเด้อ
จ่ายค่าเต้น
พัดลมเข้ามาตัวพัดลมเป่าตัว
เต้า แม่ได้บอกม่วงเบามาฝากด้วยลูก
ไปกินข้าวก่อน แม่ได้มะม่วงเบาใช่ไหม แม่ได้มะยมมาฝากนะลูก
FC ใหม่
มันมองไม่เห็นนะ ถ่ายไม่ได้
เพิ่งมาใช่ไหม
มาแล้ว
หน้าเวทีไม่หน้าเวที